ดอกเอาไปทำนี่
โยนช้า Channel ครับมื้อนี้พาพี่น้องมา ลงทงลงทาอีกคือเก่า
ไปหมดวะ
มื้อนี้มากับน้ำท่วมครับมื้อนี้สีมืดๆในจักหน่อยครับ มาครับ พานสำลิดครับ พานจอยหำหลอดก็มาครับมื้อนี้
เนี่ยที่ออก
นายพานใจแอนก็มาครับนี่มื้อนี้มาหาบักหอยครับบักหอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ จัดเมนูแซ่บๆเลยมื้อนี้
ที่ออกอีกจ้อย เต็มเลย หญ้าออก
บาง มาเบิ่งพานจอยครับ
เจอเลย
หน่วยน้อยๆบ่ต้องเอา เดี๋ยวเอาหน่วยใหญ่ นี่ครับ น้ำไหล นี่ครับหอย หอยใหญ่ๆเลย หอยเชอรี่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งขั้นนั่นขั้นสวนตะเสียง
มาแล้วครับ
ซ่อนกันหรือเปล่า
มื้อนี้บ่าวสันมือแพงกับมาครับผม พร้อม <laughs> มือแพงครับ
ใส่ถุงเสียหายหมดเลยนี่
เอามันมีกับครูใส่เนาะ
ครับพานแซมครับพานแซมกับมาครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
หอยของแท้ของแท้
โอ้โห
แบบเต็มคู่ครับอันนี้พานจอยหำหลอดเอามา
ขั้นขั้นของตะเสียงนี่
ไปครับไปขั้นแค่หน้าขั้นต่อ เบาโจกับมาครับมื้อนี้
เอา
มาครับเบาเอิด เบาเอิดกำลังหาอย่างงู หาขาตั้ง
มึงคุ้มไว้เด้อมันใจออก
มาแล้วครับ
ใจออกอีหลีดอก
เต็มถัง
มึงห้ามโทกกินนะ
กินให้หมดนะ
กลับมาถึงบ้านครับ ทำการดังไฟโดย เชฟหมีคนดังครับ
อย่าทายคุยกันเด้อ
หน่อยมาสร้างว่า
หลอด เดี๋ยว เอฟ ซี สาย ไอ้สาวสองอยู่มาติดตามอีกว้าว
ทำความสะอาดโดย พานแซมครับ
นะครับ
กำลังทำความสะอาด เฮ็ดจังไดนี่
ใส่เบ็ดอยู่
เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดย่างบ่เฮ้ยนำเลย
ถามว่าได้บ่
นำเลยง่าย
นำเลยบ่ นี่ครับในพาน ตะยงครับ ว่าแต่มาแต่ไต่เขียดตัวเนี่ย ใส่ละเขียดอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
กูบ่แม่นจักรยาน
มันมีหรอ
หาเบิ่งโป้น
คนละไม้วะ
นี่ครับ ลวกสุกใหม่ๆเลย เอ้าขอเอาเลยบ่เลย
โอ้ยเขาเอาออกแล้ว จำเป็นหยังต้องไปใช้ไม้งัด
ต้องไปใส่เบ็ดเรายังเหี่ยว ตกปลา
โอ้กินมือเลยครับ อีสานขนาดแท้ครับ จำแก้วความครับเฮ้ยโหดอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โหดอ่ะ เอาละครับ เชฟแซม
เจ็บแฟ้มหามกอง
ตาเอาก่อนครับตาเอาก่อน
เอาตาว่าความสำหรับหอยเชอรี่วันนี้ครับ
บ่เอาไม่หยัง
โอ้ อืมเป็นไงครับ
อืม
บ่ได้เหนียว
แซ่บคักบ่หอยเนี่ย
เฮ้ยแซ่บเกินหอยบ่มี
แม่น
ไม่เน่าครับ
มีเจ้าย้อนซ้ำไหมครับได้
ชิมโดยเชฟหมี
ได้ เอาไปหยังสิแบ่งให้
อ่าไม่จิ้มไหม ว่านไม่ขั้นหัว โอ้ นี่ครับไม่จิ้มหอย นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มันนะเบาสันมือแพงครับ
แบบวิลิ
เสียงตอแหลมากเลย
เจียวเว้ย
นำลึกลิ้นอยู่ของ
เสียบไร
กินหอย
เด้อมาเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
กัน
หอยเชอรี่
บ่ได้เอาส่วนมามัน
โอ
ส้ดๆเลย
เตอร์นี่หยัง
โอ
อืม้
นี่ครับ
อืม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 ื
อ ม บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับลงทงลงทา
ผมมีเหล่า โอ้
คักคักคักมาเด้อ
อืม
อืม อืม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  เอาละอืมไงเนี่ยมันไม่ส้มดอก
มาครับ
สิแตกแดกห้าหอยอยู่ด้วย
ของท่านสำเร็จ
ของมันหาง่ายบ่
อืม
อ้วนก็จะไม่กินเลยนะ
อ้าวคือว่างขึ้นโอ้คือนั่นอยู่ เบาสันมือแพงครับ
ก็สวข่อย ข่อยเห็นนกนก เป็ดหมอบไข่
จัดกับแก้มครับวันนี้
ให้ไก่หมอบบ่วะ
จัดกับแก้มเลย
ไก่หมูมีมีตุ่ม
คนเร่งครับ เร่งเสียบไม้ครับ
เอาอีกบ่แซ่บฮ้อน
มาเด้อพี่น้อง
หมุนพร้อม <laughs> คุยพร้อมไหม หอยเชอรี่
มีนิดมาเอาอยู่
ตามด้วย
เปิดมิติ
แนวดับข้าว เอาคือว่าแอร์ว่ะ อ่าของแท้เลย
มันจะย่อนซ้อนครับ
<laughs>
ผี
ครับลงมาอีกหมอนึงแล้ว หอนๆเลยควนกุ๊บ
หอยก็หนาเจ้านี่คือกันครับ
พ่อแม่เขาสั่งไว้เด้
บรรยากาศช่วงนี้
หมอน
แจวก็เริ่มสิเบิดแล้ว
เขาเรียกว่าต้องกินกับเขาเด้อ
มีคนถอยครับเริ่มมีการถอยเกิดขึ้นแล้วครับปุ่นยืนอยู่ไกลๆปุ่น หอยยังเหลือหลายครับ โอ้ไหนมากหลาย บรรยากาศ มืดๆ โอ้แจวเครื่องแจวน้ำแจวผง
แม่หูแม่ดาเลยได้ช่วยกินอาหารแบบ อีหลี มอมแม่หูมอมแม่ดาเลยเด้
มีเด้อคนเบา
อาหารอย่างคัก
ด่าแล้วบ่เอา
ไปมาคนหน่อยลงหน่อยลงครับ นี่ครับพันจอยหำรอดครับมาที่หลังหมู จักไปใส่มาเขากินจนสิเมิดละ
หิวเขาแห้ง